สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งต้นตะบองเพชร ต้นตะบองเพชรน่าจะมาจาก พืชจากทะเลทรายพี่น้องคิดว่านะ <laughs> เคยเห็นแต่ในเมืองนอกนะจ๊ะภาคอีสานตุข่อยก็มีบางดูอยู่สารคามจ้ะพี่น้องนาเสียกสารคามก็มีพี่น้องงามงาม พุ่มทรงงาม ดอกเพิ่นงามเลยจ้ะ ต้นไก่ๆสวยมากเลย ดูดอกเขาค่ะพี่น้องดูดอกเขา สวย เยอะมากเลยจ้ะดอกก็เยอะเป็นดกเป็นดกดอกดก หมากนาสิกินได้จ้ะแต่ว่าสิมีเนื้อบ่ขึ้นคือเป็นแบบ เพิ่นคือเป็นแบบว่า ช่อดอกแดงๆนี่เพิ่นล้นแล้วไหมพี่น้องเพิ่นสิเป็นโกนๆจังซี่ นี่ เป็นรูที่ก้น งามงามพี่น้อง สวยมากเลย สวย บรรยากาศบ้านๆจ้า เลี้ยงหลานบ่ยาย
เออเรื่องหลานละ ลูกญี่ปุ่น
เจ้
หลานญี่ปุ่น
เออ
เอ้ยก็ไปยังก็ข้าง
กินได้บ่เนี่ย
ฮะ
กินได้บ่เนี่ยลูก
นักเดียวล่ะ
เจ้ เคยเห็นตอนอยู่เมืองนอกเนาะ
เออ
เอามาแต่ทะเลทราย
เราเอามาแต่ใส่ผูมาปูไว้ไปยี่ค่อย
เจ้ อุ้ยงามคักเด้ เห็นแต่ดอก
หาเอาเปียง
เอาไปปลูกเนาะ
เออเจ้าหาเอา
เอาจังไดมันน่ะเพิ่นปลูกเอาจั่งใดไปปลูกเอาไปแจ้ๆเตะ
เออหาเอาแต่นั่น
เออเดี๋ยวสิเอาไปปลูกจักอันอยู่ดอก งามเนาะพี่แม่
ออกดอก
ปลูกไว้หลายปีแล้ว
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเรามาปลูกอีกค่ะ
โอ้ปลูกไว้หลายปีแล้วบ่
เพื่อปีไก่เดือ
คือจัง
มาปลูกปีไก่นี่เด้ปีไก่ปีก้อนนี่เด้
เนี่ย ตอนเนี้ย
อื
โอ้พี่น้องคือใหญ่แล้วแล้วบ่
มมันงาม
มันมักซุ่มสิ
เออมันหมักซุ่มตัว
เออสิเอาไปปลูก
เนี่ยตัวเนี่ยเราปลูกมันได้ไหนเนี่ยติดเหรอ
เออติดเป็นดอกแล้วเนาะเพิ่นเอา
เป็นดอกเหรอ
เออขอจักใบ
เจ้าหักเอาเลยเนี่ยเจ้าหักเอาเนี่ย
จ้ะพี่น้อง
นี่
หาต้นใบไปปลูกงามๆ
เนี่ยมันแตกออกนั่น
อันยังเสีย
เออนะมีไหม
ใส่
หักเอาซื้อเนี่ยหันโอ้ขวนเออ
เอาพี่เลยติ เออโอเคโอเคเดี๋ยวสิเอาอยู่
อืม
มันต้องเอามีดมาตัดบ
เอามีดมาตัด
่ โอ้ยหักก็ได้หักก็ได้
เออหักเอา
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
อืม
งามแม่เห็นแตะโดนแล้วว่าสิแวะมาบ่ได้มา
เออ เออ
บัดนี้ <laughs> ย่านมันลอยลอยก่อน
เออให้เขาลองเป็นดอก
เออเพิ่น
เจ้าหักเอาโลดเจ้าหักเอาอันนี้ละเนี่ยนะคือหมดจำๆเนี่ยนะเพื่อน
เออเออ เออเออขอบคุณหลายๆ <laughs> ต้นไม้งามพี่น้อง
เจ้าหน้าพญาคอยแล้วผูว่าท่านโดนได้เนี่ยก็เลย
สิเอาไปปลูกไว้หลังบ้านไอ้ทางหลังบ้านยายปีแหม พี่น้อง สวยมากเลย มาดูต้นไม้สวยๆไหมต้นไม้น่าจะเป็นต้นไม้จากทะเลทรายพี่น้อง จากเมืองนอกเนาะที่บ้านป้าก็บ่เคยเห็น แปลกๆเดี๋ยวนี้ก็จะมีไปทั่วแล้วเนาะต้นไม้ปลูกประดับสวยๆบรรยากาศบ้านๆจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ป้าเห็นมันสวยดีจ้ะ มาเบิงมาถ่ายคลิปเพิ่นก็บอกให้เอาไปปลูกบางพะสันก็สิได้เอาไปปลูกจ้ะพี่น้องงาม ปลูกบ่โดนมัน ก็เป็นดอกจ้ะ ปลูกบ่โดนว่าซั่น สวยจริงๆชอบ หักกิ่งนี่แหละจ้ะเพิ่นให้กิ่งนี่ <laughs> เอาไปปลูกไว้หลังบ้าน อุ้ยหักได้บ่เบิ่ง ตึงตึบ อู้ จ้ะ อุ้ยแม่จ๋า <laughs> หักได้แล้วจ้ะพี่น้องนี่ โอ้หักของเพิ่น น่าสิให้กิ่งในๆเนาะหักบ้านนี้มันก็ สิ เดี๋ยวเพิ่นก็ติแตกไหมเนาะ ให้กิ่งในๆพุ่นกันนะคนบ่เห็นแหม งามบักคักแม่พี่น้องมึงดู สวยจริงๆ ติดใจ ได้แล้วหนึ่งอันกลับบ้านแล้วพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ2 ปีได้ขนาดนี้ถือว่า งามเนาะป้าเลี้ยงไก่หลายแท้ ลูกไก่ เอามาแต่ทางไหนไง มาเลาะ
เห็นบ่
ฮะ
ยายเนี่ยเจ้าจักมา
แต่ตะปองเพชรมากกับปลูกเรียบร้อยแล้วจ้าเพิ่นว่ามันปลูกง่ายว่าซั่น ลงข้างหัวนี่แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> ต้นมะกรูด ลงข้างรั้ว อันนี้เปลือกกระเทียมเด้จ้ะ แกะกระเทียม รับจ้างแกะกระเทียมพี่น้องปอกกระเทียมเต็มเลยนี่ เห็ดปุ๋ย แกะกระเทียมเยอะแยะไปหมดเลย บ้านพี่สาวจ้ะ นี่ก็คือต้นมะกรูดยังงามเลยจ้ะพี่น้องเมืองมะกรูดก็งามงามน้ำบ่หดจักเทื่อค่ะพี่น้อง อยู่มุมนี้บ่ถูกน้ำจักเทื่อ ไปทางนนกระทงจ้ะบรรยากาศบ้านๆจ้ะ ไปหา บ้านพี่สาว มาปลูกไว้นี่เพราะว่าที่ฟังพุ่นปลูกบ่ได้จ้ะพี่น้องเอาไว้ตากข้าว เพราะว่าต้นตะบองเพชรเป็นต้นใหญ่ปาด นี่ก็ข้างถั่ว บักแข้งเต็มเลยจ้ะพี่น้องมึงเด้อ พูดนะบักแข้งบักหลายบ่เข้ามาจักเทื่อ <laughs> น้องพี่น้องบักแข้งเต็มเลยเป็นลูกพ่อหมุนหน่วยหลายหลาย ดู บักแข้งพี่น้องหลายหลาย บ่มีคนเก็บกินได้ตัวนี้ ธรรมชาติ บักแข้งก็บ่ได้ใส่ยาได้พี่น้องเบิ่งทุกใบเพิ่น ปลูกผักบ่มียาบ่มีปุ๋ยได้จ้ะนี่ขึ้นธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งดู อยู่ข้างบ้านจ้ะ ข้างบ้านพี่สาว หลายหลาย นี่ข้างบักทั่วเก่า ที่เคยถ่ายให้เบิ่งพี่น้องแต่โดน <laughs> ข้างบักทั่วเก่า